เด็กกำพร้าผู้ถูกพ่อแม่ทิ้ง แต่กลับสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับคนทั้งโลก และนี่คือเรื่องราวของคนที่มีชื่อว่าสตีฟ จ็อบส์ชายผู้คิดค้น iPhone ที่ทำให้โลกของการสื่อสารไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สตีฟ จ็อบส์เกิดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 1955 ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยเกิดมาพร้อมที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยเอาไปฝากเป็นลูกบุญธรรม เหตุผลเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยยังเป็นนักศึกษาและยังไม่พร้อมที่จะมีลูก เขาอาศัยอยู่ในซิลิคอนวัลเลย์ที่เป็นแหล่งรวมอัจฉริยะด้านเทคโนโลยีมากมาย และเขาเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันครับ จนถึงในช่วงวัยรุ่นเนี่ยสตีฟ จ็อบส์และสตีฟ วอซเนียก็ได้จับมือทำธุรกิจร่วมกัน โดยที่จ็อบส์เนี่ยทำหน้าที่การตลาด ส่วนวอซเนียเนี่ยก็ทำหน้าที่การประดิษฐ์นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะมือถือที่โทรแล้วไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท หรือแม้แต่ Apple One คอมพิวเตอร์เครื่องแรกก็ขายไปได้ด้วยดีเช่นกันครับ จนกระทั่งในปี 1980 Apple ก็ได้เป็นบริษัทมหาชน ที่เปิดขายหุ้นจำนวน 5 ล้านชุด และก็ขายหมดเกลี้ยงเลย จนพวกเขาเนี่ยกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ซึ่งในระหว่างการทำบริษัท Apple เนี่ยสตีฟ จ็อบส์ที่พา Apple เนี่ยไปสู่จุดตกต่ำและถูกไล่ออกจากการเป็น CEO และก็เป็นเขาเองนี่แหละนะครับ ที่ทำให้ Apple เนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะออกสินค้าอย่าง iPod หรือ iMac ที่มีสีสันสดใสมากขึ้น แต่หนึ่งในสิ่งที่เขาสร้าง และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกทั้งใบนี้ นั่นก็คือ iPhone ครับผม ที่เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์พกพาขนาดย่อมๆ ที่ฟังดูตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะดูเป็นแค่มือถือ แต่พอมาในวันนี้เนี่ยมือถือเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ แต่น่าเสียดายนะครับที่จุดสูงสุดของชีวิตของเขาเนี่ยกลับต้องมาพบว่าเขาเนี่ยเป็นโรคมะเร็งทำให้เขาเนี่ยได้จากโลกนี้ไปในปี 2011 ครับผม